เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้ง FC ทุกท่านรวมทั้ง คุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ ช่องครูโด่ง Coin หลายท่านที่เป็น FC ก็จะทราบกันดีนะครับเราเป็นช่องเล็กๆไม่ได้เป็นช่องใหญ่โตอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายก็อาศัยว่าเรา ชื่นชอบชื่นชมในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรมาก็9ปีกว่า ไม่ต้องห่วงนะครับคนที่เก็บสะสมพวกนี้ ถามว่าโดนหลอกมีบ้างไหม มีนะครับตอนที่เข้าวงการมาใหม่ๆก็โดนไปเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะ เหรียญกลม เหรียญกลมก็เหรียญประเภทแบบนี้นะครับเนี่ยเหรียญ5บาทกลมแบบเนี้ยพอเราเข้ามาถึงแม้เราจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแม่พิมพ์นะครับแต่ว่าเราไม่รู้โปรเซสของกระบวนการผลิตของเหรียญพอไปเจอเหรียญกลมแบบนี้โอ้โหได้มาเหรียญละ500บาทเหรียญแรกนะครับได้มาเหรียญละ500บาทโอ้โห ตอนนี้น้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดเลยนะครับพอมารู้ความจริงว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับชำรุดจากการใช้งานเนี่ยแล้วก็ในวงการนักสะสมนี่ก็ไม่มีราคาด้วยนี่ครับผม เนี่ย ตอนเข้ามาสู่วงการใหม่ๆก็โดนแล้วครับโดนเจ็บเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อเหรียญมา ต้องศึกษาให้ดีนะครับเพราะว่ามีหลายๆช่องที่ทำข้อมูลมาบางเหรียญเนี่ยโห เยอะเลยเดี๋ยวครูโด่งจะนำข้อมูลมาพูดมาคุยกันนะครับหลายๆคนเข้าไปอะไรพวกเนี้ย มีคนที่ทำคลิปหลอกก็มีเพราะฉะนั้นต้องศึกษานะครับเนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยโอ้โหครูโด่งไปเจอในคลิปนะครับเหรียญหนึ่ง 1,500 บาท ไปเจอคลิปนะครับใหม่ๆเนาะเหรียญหนึ่ง 1,500 บาทพอมีคนมาเสนอขายให้ครูโด่ง500 บาทโอ้โห ได้กำไรนะครับ 1,500 บาทนี่ซื้อ500ได้กำไร 1,000 บาท คว้าเลยแม่แล้วไปถามมันอีกนะว่ามีอีกไหม อีตอนนี้ก็โอ้โหน้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดเพราะฉะนั้นใครจะซื้อเหรียญเข้ามาเพื่อใช้ในการสะสมหรือซื้อเหรียญมาเพื่อเก็งกำไรโดยเฉพาะเก็งกำไรนี่ต้องศึกษาให้ดีนะครับอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ทีนี้มาว่ากันด้วยเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่นะครับเนี่ยที่เพื่อนๆพี่น้องเห็นเนี่ย2เหรียญ2พ.ศ.นี้ครูโด่งต้องการจำนวนเยอะนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin เหรียญนี้ ก็จริงๆครูโด่งก็เคยประกาศรับซื้ออยู่นะครับทั้ง2เหรียญ2พ.ศ.นี้เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญแรกจะเป็นเหรียญนี้ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ10 บาทโดยเฉพาะปี 2542 จริงๆเหรียญ10 บาทปี 2542 ของครูโด่งมีโอ้100เหรียญน่ะหลักร้อยเหรียญนะครับ42เพราะว่าเราเก็บมาตั้งแต่ คนยังไม่รู้ว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญน่ะเนี่ยครูโด่งก็เก็บมานะครับสมัยหนึ่งราคาก็ขึ้นไปนู่น30 บาท50 บาท แต่ว่าตอนนี้ราคาต้องยอมรับนะครับว่าราคาลดลงมาปี 2542 นะครับ3เนี่ย42จำนวนการผลิตนะครับ 1,030,000 เหรียญถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ4ครูโด่งรับซื้อเหรียญละ15 บาทสำหรับเหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญละ15 บาท แต่ก็ขอนิดนึงอ่ะประเภทโอ้โหบินตรงนู้นครึ่งนึงคือแทบมองไม่เห็นตัวเลขตัวอักษรเลยพวกนี้ก็ อาจจะต้องขออนุญาตปฏิเสธเนาะแต่ถ้าเกิดใครมีปี42แล้วก็มีสัก10เหรียญ20เหรียญ30เหรียญแบบเนี้ย ก็มาพูดมาคุยกันเพราะว่าเหรียญพวกนี้ เวลาซื้อเหรียญ2เหรียญมันไม่คุ้มกับค่าส่งโอเคนะครับปี42ทีนี้มาพูดถึงอีก1เหรียญเหรียญนี้ครูโด่งก็ประกาศรับซื้ออยู่เนืองๆนะครับโดยตลอดนี่ครับผมก็ปี 2541 ใครมีเหรียญปี 41 และ 42 นะครับ 41 และ 42 รวมๆกันมาก็ได้ครับแต่ว่าอยากให้มีเกินสัก50เหรียญเนี่ย50เหรียญก็500 600แล้วนะเหรียญเนี้ยปี 41 เนี่ยครูโด่งรับซื้อเหรียญละ50 บาท เหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อ15 บาท15 50 15 50ข่าวคลองจองกันดีเหมือนกัน เนี่ยครับผม15 บาท50 บาทปี 41 รับซื้อ50 บาทปี 42 รับซื้อ15 บาท2เหรียญ2พ.ศ.นี้ถ้าเกิดใครมีก็ พูดคุยทักทายเข้ามานะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อซื้อจริงแน่นอนเนี่ยวันนี้มีสั้นๆนะครับ2เหรียญ2พ.ศ.นี้เรารับซื้อสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ